เราเป็นเพียงสื่อกลางเท่านั้นติดต่อซื้อขายกับเจ้าของโดยตรงตามเบอร์โทรใต้คลิปได้เลยครับสำหรับคลิปไหนที่ขายแล้วแจ้งไว้ในช่องแสดงความคิดเห็นได้เลยเราจะลบคลิปออกให้ครับ
ช่อง YP สวัสดีครับนี่ผมมาชี้เป้ารถสวยๆผู้ชมเลือกซื้อเลือกใช้นะครับคันนี้เป็น Toyota ครับ Vios ปี04ครับเครื่องเกียร์ดีสีสวยสีสันเงาฉ่ำเลย 1.5J เครื่องดีมากความร้อนนิ่งวิ่งทางไกลได้สบาย ตะเข็บซ้ายขวาเดิมๆรอยพับยังอยู่ครบรูน็อตยังกลมไม่มีชนหนักครับคันหน้าเดิมบางเลย ฝากระโปรงเดิมๆรอยปั๊มจากโรงงานอยู่ครบภาษีปีหน้าครับ69ภายในสะอาดสมบูรณ์ไม่ชำรุดไม่ทรุดโทรมแอร์เย็นฉ่ำ ช่วงล่างแน่นเลี้ยวไม่ดัง เล่มเอกสารชุดโอนครบนะครับภาษี69นั่นเลยยาวๆยันปีหน้าครับ สวยๆก็ฝากกดติดตามกดถูกใจไว้ให้ด้วยนะครับมาชี้เป้ารถสภาพดีเลือกซื้อกันประจำทุกวันได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆครับฝากกดถูกใจให้ด้วย พิกัดดูรถอยู่จอหอโคราช เบอร์โทรเจ้าของใต้คลิปเช่นเดิมนะครับถ้าหาไม่เจอกดที่ชื่อคลิปหรือกดที่คำว่าเพิ่มเติมได้เลยครับติดต่อโดยตรงได้เลย สำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอลาไปก่อนนะครับยังไงก็ฝากกดถูกใจไว้ให้ด้วยครับแล้วพบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ